ผมขอ ฝากน้ำคำมอดไว้ โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป ยายแหลมมาถ่ายรูปเนี่ย
มายายแหลม
ไฟหรือเห็บหมาเด้อ
ว้าย อ่ะซอหาแต่แตก ไฟละ
ขออยู่
ของเขา
คู่แฟนเพลง
จะเป็นฝ้าเว้ย
ไม่เคยคิดว่า เก่งหรือดังกว่ายายแหลม
แน่เลยไปบนเลยบัดนี้
พระคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดังมา
ไปใส่เองมาเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอ
ลองไปเลย
งอาฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยให้ท่าน
โอ้
เถิดนา
ผู้ร้องพอได้เงินผู้บ่ร้องพอได้เงินบาดเลย
ขอบ่ลองแม่มันหรอก
เศร้าไอ้เศร้าเอา บ่คืออะไรล่ะ
ไว้เถิดว่า
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง สาธุเด้อปู่เดชาเอ้ย ลูกไปไหว้แล้วธูปสิบหกดอกหยิบขึ้นมาพอดีเป๊ะเลยสิบหกดอก
มันหมานเด้อ
มาได้ยี่สิบบาทนะ ขอ อยู่ คู่แฟนเพลง
ขอบคุณครับ
ไม่เคยคิดว่า เก่งหรือดังกว่าใคร ใคร พระคุณผู้ฟัง
ยังอีก
เท่านั้นยิ่งใหญ่
เอา เอามายังกล้วยมาเลย
ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดังมา
โอ้ มอบกล้วย
ขอ เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่
เอาป้อนกล้วย
คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอ จงเชื่อใจ
แต่บอก
ไว้เถิดว่า
เปลือกมัน
ตราบชั่วชีวา ไม่ลืม แฟนเพลง
ปาด
ว่ามันหมอพด
ขอบคุณครับ เป็นจะได้หมอฟด
ลูกข้อวันหมอพดพี่น้องเอ้
ขอบ
ปลา
ย
ขอบคุณครับ
เตอ
ป้าพ่อใหญ่หมูจักคว่ำหน่อย
ปลา
เอา
เอา
ขอบคุณขอบคุณที่พอครับ
บ่ฮู้จะควบไปแล้วเกิดแต่โดนเหรอ
เกิดพร้อมไป
ที่เกิดรถที่ดอกมึงหัวขาวแล้ว
โอ้ โอ้ยบ่เป็นแต่ไห้ได้รู้บ่เนาะอย่าไป
เอากล้วยมาให้จังไหนกล้วยมันต้องห่อข้าวต้มได้ไหม
อันนี้กล้วยหอม
กล้วย
อันนี้กล้วยหอม
ครับ
อ่า
กินกล้วยต้องกินน้ำ
เขาต้องเอาห่อข้าวต้มย่ำมีธุระธุร่างตักบาตรเนียน
โอ้
ว้า
เงื่อนไผ่เงื่อนไผ่
เนียนแม่มันน่ะละ
เอา โอ้ยเนาะ
ผมก็ว่าสั่น
ยายยายแหลม ผมอุตส่าห์ย่างไปขอน้ำพระอาจารย์มาได้เนี่ย
ขอไม่อย่างบอกใครมากด้วยกล้วย
บ่แมนถ้ามีกล้วยมันจะกล้วยกล้วยนะนะ
อ
อ๋อื
ม
นี่คือกล้วย
เวลาขึ้นบักพร้าวมันจะจีง่ายในจักหน่อยมันสิบ่มื่น
เนี่ย โอ้ย
ปักผ้าเขาไว้ตะล่างนะ
ล้างหน้าไผ
ว่าพอมัน
เอาก็ใส่เงินเจ้าเจ้าขึ้นเจ้าขึ้นมาจากสามหน่วยกันเลยนะ
ยายา
เออ
ทำไมอ่ะ
เพื่อพอจะลูก
ฮะ
พอกูตายโดนแล้ว
เนี่ย
โอ้
อ๋อพ่อตาย
เอาวัด
แม่ง
อ่าที่แรกว่าเสียว่าว่าไอ้ที่ขึ้นไปว่าย่ายเจือนแม่นบ่ย่ายเจือนปฏิทอมบี้
อืม เออ
ก็เลยโทรไปหาทีมงานนี่แหละครับ
เออ
พ่อแหลม
ครับ
พ่อแหลมนะครับ
ไอ้จืนมันยากหลายหลายงานมันหลายหลาย เออแต่อยู่แต่ย่ามนอนหลับไอ้อีปอบแม่ เออมือนี่ยายแดงมันเป็นไม้แท่นเธอได้บัด
เนี่ย
ผมเป็นมวยแท่นดอก
ฮะ
ทีมงานเดียวกันนี่ละ
แล้วเดี๋ยว
มาเที่ยวก้อนไม่ได้ดีก่อนไอ้ขมอดไอ้ลูกแพร่
มันไม่ลูกกูแม่กูก็ว่า
เอา โอ้ยขอว่าสิปาดหน้าเจ้าไปใส่ให้อยู่
จะไปเห็นหน้าไหนกรรมการก็ได้
ผม
เอา
โทษคอยพี่โทษคอยพี่
ว่า
ไปโทษกรรมการด้วย พระอาจารย์ท่านเลยผมเป็นคนหาศิลปินบอกว่า
เออ
ไอ้แพร่เจ้าเบิ้งศิลปินเบิ้งย่างเด้ออันนี้คือเอามาซอบซอบซื่อๆนะครับจากคุณมาพี่ละสามสี่งาน
แต่ว่า
ครับ
แต่ว่าขันแล้วอีหลีนี่จังสิเป็นวงใหญ่
เป็นวงไงเลย
ครับเป็นวงโอ้ย
ว่ากินกัน
กินปลาหลายๆเนี่ยผมฝันเหรอตีพนักยังว่าเขาสีนอนมือเล่น
เอาเลย
เมื่อเช้านี่ก็นึ่งปลา นึ่งปลาไปแก้เหลี่ยมย่างข้างคุณแล้ว
บ้านผมรู้ว่าเป็นยังไงปลาตัวนั้น
เป็นไหน
เน่า
เอากูว่ามันกินขี้คอนดอก
อ่ะแม่
เป็นไหนพี่น้องถามข้าวถามข้าวคนเนี่ยสัว
ถามเขาเนี่ยน่ะลูกบ่แม่
โอ้ยแม่มึงตีสิมีเท่าปานนี้
โอ้ยลูกหลง
มันเหลนเลยตัวนั่นน่ะ
ก็อุ้มอยู่เนาะเขาก็ว่าแม่ลูกเนาะ
มันแต่รุ่นกูเนี่ยก็ยังประมาณนั้นกูก็ยังมีสองสามหลานแล้ว
อืม
ปาดมาเป็นตะออมใส่ปีแท้
โอ้ยบ่แม่นหนู
เอ้า
โอ้ยมึงว่าขี่อยากขี่ดิขี่คงทำทำ
เอาใส่น้ำแยกถุงให้คอยในนั่นนะ
เอา
เอา
บ่แม่นก๋วยเตี๋ยว
โอ้ยเจ้าก็ได้
เอาสิเราลองเพลง
เออ
เราแพ้ทางอีกวัน
เป็นตาซีตนซาดเล่าพี่น้องยายแหลมก็ได้
แม่งทุกอย่างให้ปลากันกินมันหมก
ครับ
บ่เป็นจังสั้นไปหาพระอาจารย์คือไปอันนั้นนมัสการพระอาจารย์มั่งหัน
ครับ
เล่ายากน้ำยางหูจักบ่
อยากน้ำอยากเนาะ
ยากน้ำขนตา
เอาคือวางสั่นได้
มันหนาบทมันเบิ่งจังนึงคือคนตับ
คอยเห็นคอยเห็นมูเจ้าเครื่องเดียวเนี่ยเด่น
เออ
เออเห็นแต่ทั้งไตทั้งเครื่อง
โอ้ย
คนตาโปกเบิดมันเฝ้าไหล
นั่นแหละคนตา
ไอ้ผู้เคียวเอาไปเคียวเร็วๆเนี่ยเร็วๆคนนี้คืนเดียวนี่คืนเดียวนี่
โอ้ย เออ คนตาจะได้มาคือเพื่องหมาแงนแต่
ว่าไปกราบพระอาจารย์ว่าหันไปพระอาจารย์ตามมาเจ้ายายแหลมข่อยบ้างมาเจ้าเลยก็
เออ
เออ
เสียงตา คน
อนุญาตเด้อผู้ขาพอเห็นเหมือนโตสักหน่อยเห็นเครื่องเดียว
คนเหมือนกันมันคือคนตาปี
แน่ออกระบาดนี่ โอ
กล่าวว่าดีบอกว่าใส่กล่าวตาสร้างกับพ่อเสีย
้ย ที่ร้องอีกสติเพ่ง
เอาก็ร้องก็มาห้องเพลงคักๆเนาะ
เอา
นั่น
ก็บ่ให้ปืนร้องนั้นเนี่ย
เอาให้เราลองก็ฮุกกันเราเพียงเดียวเนาะ
อีก
นี่
เจ้า
สองเพลงอีกสองเพลง
พลละพลละเจ้าสองทุ่มจึงเลิก
โอ้ยเพ่งกับเน่าแม่เน่าพอโอ้ ตามว่าโลดเว้ย
โอ้ย
เอาร่างมาร่าง
เอารอด
เอา
มาเป็นตายืนกูสินอน
ป้าด ยายแหลมใส่ท้องไหม
เออ
เออ
โอ้ยบ่ต้องห่วงตั้งแต่ไปยุ่งสาวหน่อยเพชรบานแพงเนี่ยเพิ่นเป็นผู้เป็นคนกันมากกว่าเก่าตัว
โอ
ครับไปยังก็ได้ใส่ดิ
้
โอ้ยเป็นหยังล่ะ
กูซื้อเอา
แน่ โอ้
เอาคือว่า
ไปขอเขาสิให้บ่นะ
คือว่าโจรปล้นตัวหนึ่งเหรอ
เออพ้นนั่นแล้วเกือบตาย
เออ นั่น
เออ
พอกลับมาตีหัวอีก
เอามันจะกลับมาตี
เป็นยัง
ของปลอมเลยแล้วเนาะพระเนี่ยบัวไอ้
มันว่าจะไหนหูจักบ่
บ้างได้
ว่างแต่
มึงโกหกกูทำไมวะ
มันบอกใส่ผมพอ
ใครตัวฝืนอยู่บ่สลบ ก็ใช่คนเดียว มึงโกหกกูทำไมวะ
บ่ต้องตกใจหรอกพ่อ
เฮ้ย
เอา
โอ้ยหัวจะได้มั้ง
เบิดเบิดเลยกูว่างานรุ่นกูไปน้ำแม่มันดอก
ต่อไปนี้กูสิพวกกินลูกชิ้นเอ็น
โอ้ย
เป็นยังไง
เชื่อ
ผู้ลังคนกำลังสิมากูก็เลยสิเศร้ามากูเลย
โอ้ย บ่บ่ไงครับหมอสิบ่กินลูกชิ้นเหรียญมันเป็นยังไง
ไม่ไปอย่าง
โอ้ยว่าเป็นลูกชิ้นอยู่ในก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวไหม
ถ้าท่านก็ชวนบักสมมากินเนื้อ
เออ
ต่อ
ผู้ใดผู้ใดบอกสม
ต่อไป
พูดอะไร
บักสมพอมันน่ะนะ
ผู้ใด ต่อไปขอสีบ่กินบักกอกใส่ตะบักฮงอีกจักเทียบ
อ๋อ
เนี่ยเอาเรียนรถสัวเรียนรถหัวเรียนหัวหัวคักรถ
เออ
ว่าข่อยนะว่าถ้าจะสมจะสมพ่อข่อยคักๆนี่อุ้ยลูกนี่หนา
แน่ ลูกจะไหนเมียเราจะหนอน
แม่งสิ แม่กูตัวน่ะ
เมียจะได้จงก็ดูดนมอยู่
อ้าว
แน่
เอากูกระโดดแต่ง่ามดูดดอก
โอ้ผู้ใดโดนนุ่มเป็นลูกเบิด
เออ
นี่ล่ะเราจะเป่าใส่เราเสียง
เอาเลยละพ่อมันก็ลูกลูกกระดูกน้อยแต่บัดนี้
หมา
หมานะ
หมาเอ้ยหมา
อย่าไปด่างนะหมาเบิ่งคนพุ่น
เอากูเอากูไปอยู่น้ำแน่
เอาใจไหนจะอยากเป็นมาป่ะเนี่ย
ไหวอยู่น้ำข้นมันยากมันเบาใส่นั่นนั่นนี่
อ่ะฟังเพลงจากไอ้ขมอดต่อไปครับ
เอาฟังเพลงก่อน
ครับผม
ปาดเพลงหยังก็มวนแต่วะ
พลาดยัง
บ่แม่น
ยังพอได้ร้องอยู่
ฮะ
บ่ทันได้ร้อง
บ่ได้ร้องติ
แต่ไปโยสาวหน่อยในพวงไปตัวดิบตัวแดงเลยเนี่ยแหละ
เรื่อง เรื่องเพื่อนคือคนตัดดิน
กูใส่คือข้างบ่ผม
อ่ะ
ตื่นตื่นอยู่
กูเนี่ย
พวกนี้ยังมาคืองามกระดอกกระเดียถ้าแปลงแต่งหน้าแล้วก็ได้เนาะ
เออเบิ่งไงเบิ่ง
คนอะไรสวยเหมือนมือเหมือนเวน
เออ
ถึงมีลูกสิบเธอนั้นก็ยังสวยเธอสวมเสื้อคอย้วย
โอ้ย
แต่งทรงผม
โอ้ย
งิงแขวมึงดู
โอ้
ฟาดโท
นี่แหลมเกิดวันจันทร์เนี่ย
เป็นยัง
ตู้หู
แขวเหลือง
เอา
พี่น้องเอ้ยแต่ที่ตนศาสตร์มองแต่งตัวเล่า ผมทั่วว่าพ่อแหลมหอดสายเหลืองแต่แต่งตัวอยู่กลางคอกงัวเนี่ยนะพะนะ
มือมือแรกจะสินั่งได้บ่ได้จะสินอนได้บ่ได้
ครับ
เป็นยัง
มัดจอ
ไปนั่งไปนั่งพิงขอกงัวอยู่แต่งหน้ารวยๆเพราะท่านได้ใส่ผมวิก
ครับ
งัวมาเรียต้องงอนแม่แผบ
พวกเราคนว่าพระเนี่ย มาพระใส่มานั่งอยู่นี่
กา
บ่ค่อยบ่บ่มีแม่
มือแรงมือแรงเลยอยู่เนา
เอาตัวหนึ่งเลยโอ้ย
โอ้ยกูใส่ใส่บ่ถึงข้างเนาะ
เออเอาพ่อ
มือแรงเลยอยู่ไสก็พอ
มือแรกเรียนโยหัน
สีบนเรื่องสีบนเรื่อง
เอา
สิบุเรื่อง
ครับผม
โอ้บ่ไก่ดอก
เอาปฏิเห็นหันเลยตัว
บัดลงจากนี้เราเจ้าสีล่างนาบ่ให้ลูกถามได้เนี่ย
บ่เด้ไปแต่งยังไงเที่ยแต่แต่งเลย เออสำเร็จรูปไปโลดเลยเว้ยเนาะ
เนี่ย โอ้ปาด
เฮ้แหลม
เฮ้ยตุยไปฮะ
ท่านจะเฮ็ดแต่พ่อนี่หัวได้นี่จะมาเอาเงินน้ำข่อยสองร้อย
ผู้ใดผู้ใดไอ้ เสือไล่ๆนี่สิ
อันนี้เรายิ้มแล้วนี่
เนี่ยยิ้ม ยิ้มมาซื้อมาท่านหัว
โอ้ บ่ตายง่ายเด้อ
เนี่ย
ตอนนี้สิหมูแล้วข้าวเดียวกันนะเอาบ่เกินกันป้าปีวะนี่
จักจักปี
เออ
เท่าไรเนี่ย
เท่าไหร่เท่าไหร่
เจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบเอ็ด
เท่าไหร่
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
ก็อยู่หล่นแต่ว่า
เอ้า นั่นหวยอีก เสียเงินลอยมาเจ้า
ป้า
ตายแล้วมัน
เจ็ดแปด
หัวอีหลี
เจ็ดแปด
อันนี้แปดสิบเก้าโอ้ย
โอ้ย
เอาคืออยู่
น่า
ยังก็
บ่ปานัน
แปดสิบเก้า
บ่ปานันหกสิบเก้า
หกสิบเก้า
หกสิบเก้า
หกสิบเก้าเจสิเนี่ย
เบิ่งไล่มือให้โอ้
โอ้เบิ่งไรมือพร้อม้
โอ ลายมือ
เบิ่งไงเบิ่ง
เจ้านี่จะอยู่ได้ฮอดร้อยปีบ่เนี่ย
ป้
ฮะ
ปา
า
ปา
โต
ด
แค่จะได้ขึ้นไปที่สิบ